ใช้แค่ indicator ต่อจากนี้ในการเข้าสะสมทองคำมันจะทำให้คุณครับไม่ติดดอยกับทองคำอย่างแน่นอนนะครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งในวันนี้ครับหัวข้อที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในทองคำนะครับแต่คลิปนี้ครับผมจะมาแชร์และแบ่งปันในแนวทางที่เรียกได้ว่าถ้าคุณเป็นหนึ่งคนครับที่เรียกได้ว่าคุณอยากจะลงทุนในทองคำแล้วก็เน้นไปที่การเก็บสะสมเป็นหลักนะครับผมบอกเลยครับว่าการใช้ indicator ในสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้และแค่ทำตามคลิปในวันนี้นะครับมันจะช่วยให้คุณครับไม่ติดดอยอย่างแน่นอนนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ครับก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและถ้าคุณไม่อยากจะพลาดในการติดตามคอนเทนต์ดีๆในช่องนี้ก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งรอเอาไว้เลยนะครับผมอย่างที่ผมได้เคยสัญญากันเอาไว้นะว่าถ้าช่อง Ball Happiness Investor ช่องนี้นะมีผู้ติดตามถึง 10,000 Subscribe เป็นที่เรียบร้อยเมื่อไหร่นะผมจะมอบของรางวัลให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะซึ่งของรางวัลที่ผมตั้งใจจะมอบให้ต้องบอกเลยนะว่าหลายต่อหลายคนคุณอยากจะทำให้ชีวิตของคุณนะมีการเงินที่ดีขึ้นนะคุณอยากจะทำให้การเงินของคุณมันสตรองขึ้นปลดหนี้ได้นะพาตัวเองไปสู่คำว่าอิสรภาพทางการเงินซึ่งต้องบอกเลยนะว่าผมเคยทำโปรแกรมลักษณะที่กำลังพูดถึงอยู่ตรงนี้นะครับให้กับลูกศิษย์ของผมหลายต่อหลายคนมาเยอะแล้วพอสมควรนะแต่เงื่อนไขคือถ้าวันนี้เนี่ยคุณอยากจะปลดหนี้ได้คุณอยากจะมีการเงินที่แข็งแรงขึ้นคุณอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินคุณจำเป็นครับที่ต้องเอาคำแนะนำของผมเอาไปลงมือทำแบบ 100% จริงๆพูดง่ายๆครับห้ามดื้อห้ามเถียงห้ามซนห้ามเหยียบเบรกโดยเด็ดขาดนะครับและผมบอกเลยนะครับมันจะทำให้คุณครับไปถึงผลลัพธ์ได้อย่างแน่นอนเพราะล่าสุดนะครับก็มีคนที่เขาเข้ามาในคลาสลักษณะแบบนี้ของผมนะครับระยะเวลาเพียงแค่2เดือนเท่านั้นนะครับเขาเกือบจะไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับบางคนเนี่ยเพิ่งรู้จักกับผมยังไม่ถึง2ปีเลยนะตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาเริ่มต้นจากศูนย์ด้วยเช่นเดียวกันการเงินของเขาก็แบบว่าค่อยๆทำให้มันสตรองขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันเนี่ยเกือบ2ปีที่ผ่านมานะเป้าหมายของเขาในเรื่องของการมีอิสรภาพทางการเงินเขาสำเร็จไปกว่า 60% เป็นที่เรียบร้อยแล้วและล่าสุดนะมีคนที่เรียกได้ว่าการเงินของเขาเนี่ยติดลบนะเดือนละเฉียดแสนกันก็มีนะแต่เรารู้จักกันเพียงแค่1ปีก็มีนะเขาสามารถพาตัวเองไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้แล้วด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณอยากได้สิ่งนี้อย่างที่บอกครับผมจะให้เป็นของรางวัลสำหรับช่องทาง YouTube ตรงนี้โดยโปรแกรมที่ผมจะพูดถึงตรงนี้นะครับชื่อโปรแกรมคือรอดหรือร่วงรู้กันได้เลยนะครับโดยโปรแกรมนี้ผมบอกเลยนะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาฟรีเลยนะครับย้ำนะครับว่าเข้ามาฟรีซึ่งผมจะถือว่าผมจะให้เป็นของรางวัลสำหรับชาวสมาชิกในช่องทาง YouTube ตรงนี้นะครับโดยโปรแกรมที่ผมพูดถึงรอดหรือร่วงที่ว่านี้นะครับผมจะทำให้กับคุณนะครับในช่วงสิ้นเดือนมกราคมนั่นเองแล้วเราจะทำโปรแกรมนี้กันครับ1เดือนเต็มๆย้ำว่าฟรีนะครับโดยผมจะปิดรับสมัครโปรแกรมนี้นะครับภายในวันที่ 25 มกราคมนะครับใครที่คุณสนใจนะครับสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่ารอดหรือร่วงนะครับและหลังจากนั้นเดี๋ยวแอดมินจะพาคุณเข้ากลุ่มนะครับโดยสิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับคือส่งหลักฐานในการติดตามช่อง YouTube Ball Happiness Investor ตรงนี้ครับให้กับทางแอดมินนะครับแอดมินถึงจะพาคุณเข้ากลุ่มกันต่อไปนะครับผมแต่ผมบอกเลยนะครับถ้าคุณตั้งใจทำแบบที่ไม่ดื้อไม่ซนไม่เหยียบเบรกชีวิตของคุณในด้านการเงินจะดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับก็ไว้เจอกันนะครับผม และแน่นอนครับอย่างที่ได้พูดกันไปนะเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าวันนี้ผมจะมาแชร์และแบ่งปันเกี่ยวกับ indicator ที่เรียกได้ว่าถ้าคุณเป็นสายสะสมทองคำนะคุณจะต้องใช้ indicator แบบไหนเพื่อทำให้คุณครับเข้าลงทุนทองคำแล้วไม่ติดดอย แต่ก็ต้องขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่าคลิปในวันนี้นะไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์อย่างทองคำเพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้เลยนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน เพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมฟังรายละเอียดกันแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
โอเค ตอนนี้นะครับผมเปิดกราฟของทองคำกันขึ้นมานะครับ โดย time frame ที่ผมเปิดอยู่นี้เป็น time frame week นะครับ อย่างที่บอกนะว่าคลิปในวันนี้นะครับผมจะมาแชร์มุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ย้ำว่าเป็นมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยราคาของทองคำในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,848.1 US ดอลลาร์นะครับ แล้วประเด็นสำคัญคือเราควรจะเข้าซื้อมันดีหรือเปล่า วันนี้ผมก็เลยจะมาแชร์มุมมองส่วนตัวของผมตรงนี้กันนะครับ โดยแน่นอนที่สุดครับ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนสังเกตเส้นสีเขียวตรงนี้นิดนึงเนาะที่อยู่ในกราฟนะเส้นสีเขียวที่คุณมองเห็นตรงนี้อยู่นะครับคือเส้น EMA200 นะครับในขณะที่ข้างล่างนี้ครับที่เป็นเส้นสีเขียวข้างล่างนี้จะเป็น indicator RSI นั่นเองนะครับผมอยากให้คุณสังเกตอะไรค่อยๆไล่ดูนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับถ้าสมมุตินะครับคุณตัดสินใจว่าคุณควรจะเข้าซื้อดีหรือเปล่า ผมก็อยากให้คุณสังเกตตรง RSI ที่มันเกิดจังหวะ oversold ตรงนี้เนาะซึ่งแน่นอนที่สุดครับ ตอนที่ RSI oversold ตรงนี้เนี่ยแล้วคุณเห็นว่ากราฟตรงนี้เนี่ยมันอยู่ใต้เส้น EMA200 ผมก็พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่คุณควรจะเก็บสะสมเข้าซื้อ เพราะถ้าคุณดูนะครับนี่คือพอคุณสะสมปุ๊บราคามันจะดีดตัวขึ้นไป บางคนบอกถ้าเกิดว่า RSI ไม่ได้อยู่แดน oversold แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะในการเก็บสะสมเข้าซื้อ สมมุติเนี่ยคุณจะเห็นว่าถ้าคุณเก็บสะสมรอบตรงนี้นะครับราคาก็จะมีโอกาสดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไปได้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับถามว่าแล้วเราจะไปเก็บอีกทีเมื่อไหร่ก็ตรงนี้เลยครับทุกคนครับนี่ครับนี่คือจังหวะที่เกิดขึ้นครับ RSI ตรงนี้เข้าสู่แดน oversold อีกครั้ง บางคนบอกตรงนี้ก็ oversold แล้วนะครับ ซึ่งไอตอนที่ oversold ตรงนี้คุณจะเห็นว่ากราฟเนี่ยมันยังไม่ได้อยู่ใต้เส้น EMA200 เนอะดังนั้นเนี่ยผมก็มองภาพว่านี่ครับคือจังหวะที่ดีกว่า ถ้าคุณได้เก็บสะสมรอบนี้ แบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคุณก็จะพบเจอว่าราคาก็ปรับตัวสูงขึ้นได้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับ ถามว่าเราจะไปเก็บอีกทีเมื่อไหร่ก็ง่ายมากๆเลยครับ นี่ครับเหมือนเดิมเลยครับ จังหวะที่นี่ครับ RSI เข้า oversold แล้วก็กราฟตรงนี้อยู่ใต้เส้น EMA 200 ผมก็มองว่าเป็นจังหวะเก็บ แต่บางคนบอกเฮ้ยมันก็ดีดขึ้นได้นะโค้ชแต่สุดท้ายมันก็ร่วงลงมาต่อก็ไม่มีอะไรเลยครับ คุณก็แค่เก็บเพิ่มแค่นั้นเองนี่ครับช็อตนี้คุณก็เก็บเพิ่มได้นะครับช็อตตรงนี้ร่วงลงมาคุณก็เก็บเพิ่มได้อีกเช่นเคย หรือช็อตนี้มีรอบให้คุณเก็บอีก คุณก็เก็บเพิ่ม แสดงว่ารอบตรงนี้เนี่ยคุณเก็บได้ประมาณ 4 ไม้ หลังจากนั้นมันก็ดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไปได้ เช่นเดียวกันนะครับ บางคนบอกแต่มันขึ้นนิดเดียวไม่เป็นไรครับ เราไม่ต้องโลภครับ ก็ค่อยๆเก็บสบายๆในแบบฉบับของเราเนาะในขณะเดียวกันครับ จังหวะนี้ครับนี่ครับ RSI oversold ตรงนี้อยู่ใต้ EMA 200 คุณก็เก็บเพิ่มได้อีกแล้ว ตรงนี้ครับ RSI oversold ตรงนี้ EMA 200 อีกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหม หลังจากนั้นดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไป เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือโอกาสที่มันเกิดขึ้นเนาะผมเลยมองภาพว่าจังหวะที่สวยจริงๆเนี่ยที่เรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณจะเก็บจริงๆเนี่ยก็ลองมาดูต่อนะค่อยๆไล่นะมันอาจจะมีจังหวะขาลงเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรครับ คุณก็แค่ค่อยๆทยอยเก็บนะเพราะอย่างน้อยเนี่ยการเก็บสะสมแบบนี้ ก็จะทำให้ต้นทุนของคุณที่เฉลี่ยเนี่ยมันต่ำลงได้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนที่สุดครับ พอเราเห็นสภาวะอย่างที่เป็นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไปนั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันครับณตำแหน่งตรงนี้ คุณก็เห็นว่านี่มีให้เก็บอีก1ช็อตนะครับช็อตใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับมีให้เก็บอีก1ช็อตใหญ่ เช่นเดียวกัน บางคนบอกขอเก็บตรงนี้ด้วยได้ไหมก็แล้วแต่คุณนะอยู่ที่ความพึงพอใจของคุณเลยว่าคุณจะเก็บสะสมเข้าซื้อได้ทันหรือเปล่า เพราะหลังจากนั้นก็สามารถดีดตัวขึ้นไปได้ด้วย เช่นเดียวกัน เราลองมาดูในจุดปัจจุบันล่าสุดเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคน ถ้าสมมุติผมนั่งไล่ตั้งแต่ตรงนี้เนาะอ่ะช็อตตรงนี้ปึ๊บนี่ครับไม้แรกที่คุณอาจจะเก็บสะสมเข้าซื้อนะบางคนบอกตรงนี้เพิ่มได้ไหมก็แล้วแต่คุณไม้ที่ 2 ก็ได้ ตรงนี้ได้อีกไหมก็ได้ครับไม้ที่ 3 ตรงนี้นะตรงนี้โอ้โหไม้ที่ 4 โอเคป่ะจะเห็นว่าต้นทุนเฉลี่ยคุณต่ำลงเรื่อยๆ ตรงนี้มีให้เก็บรอบที่ 5 อีกหน่อยนึง จากนั้นค่อยดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไป นั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันครับ พอรอบตรงนี้ร่วงลงมาครับ เช่นเคยครับ ใต้ EMA 200 ก็ทำให้คุณได้เปรียบ ตรงนี้เช่นเดียวกันครับ เก็บตรงนี้ไปปุ๊บดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไปยาวๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพปัจจุบันตอนนี้ผมเลยมองภาพครับว่านี่ครับนี่คือช็อตที่คุณควรจะเก็บครั้งล่าสุด ซึ่งจะเห็นว่ามันอยู่แนวประมาณตรงนี้นั่นเอง บางคนบอกไอ้ตอนเนี้ยปัจจุบัน 1848.1 เราควรจะเข้าซื้อตรงนี้ดีไหม ถ้าถามผมเนี่ยถ้าคุณไล่ตามสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปัน คุณจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ RSI ยังไม่ได้เข้าสู่แดน oversold ในขณะเดียวกันนะครับ กราฟแท่งเทียนก็ยังนะครับไม่ได้อยู่ใต้เส้น EMA200 ด้วย เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นผมผมก็คงบอกได้ในมุมมองส่วนตัวของผมว่าใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบร้อน เพราะคุณสังเกตเห็นแล้วเนี่ยว่าไอ้ช็อตที่คุณเก็บรอบเนี้ยสมมุติเนี่ยรอบก่อนหน้าคือตรงนี้เนาะที่ RSI oversold ตรงนี้ แล้วคุณได้เข้าซื้อจากตรงไหนก็ตามผมไม่รู้แถวๆนี้ คุณจะเห็นว่าราคาทองคำสามารถปรับตัวดีขึ้นมา 26%เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะ ก็ไม่ได้แย่นะ แป๊บๆ 26%ผมว่าก็โอเคนะ ก็ถือว่าโอเคนะ หรือแม้กระทั่งรอบนี้เช่นเดียวกัน ถ้าใครมาเก็บช็อตสุดท้ายแถวๆนี้ได้นะ คุณก็จะเห็นชัดเจนนะว่าโอ้โห รอบนี้ราคาทองคำปรับขึ้นเยอะหน่อยนะ ประมาณ 75% นะ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะ บางคนบอกแล้วตรงนี้ล่ะนะก็ค่อยๆดูมันจะมีรอบเล็กรอบใหญ่รอบเล็กรอบใหญ่ ก็ค่อยๆว่ากัน ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าดีขึ้นมา 30%ผมว่าก็ไม่ได้แย่นะทุกคน เห็นปะหรือว่าก่อนหน้านี้อ่ะลองดูก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าน่าจะต้องเก็บแถวๆนี้เลยนะ นี่ตรงนี้เลย ซึ่งพอคุณเก็บแถวๆนี้เนี่ยแน่นอนที่สุดครับ โอกาสที่มันอาจจะเกิดขึ้น ก็จะเห็นชัดเจนนะว่าโอ้โหราคาทองคำปรับตัวขึ้นแรงนะครับ รอบนี้แรงมากนะครับ ถือว่าแรงค่อนข้างมาก ก็ดีดขึ้นมาถึงประมาณตรงนี้จุดสูงสุดแล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็อีกโอ้600%เลยนะ รอบนี้นี่คือ 6 เด้งเลยนะ ก็ไม่รู้หรอกว่าคุณจะสามารถทำออกมาได้ดีขนาดนั้นตลอดเวลาหรือเปล่า แต่ผมก็คงบอกได้แค่ว่าอย่างน้อยเนี่ยการที่คุณได้เก็บจังหวะที่อยู่ใต้ EMA200 แล้วก็ RSI Oversold เนี่ยมันก็ทำให้คุณได้เปรียบมากพอสมควรอยู่แล้วนะครับ อย่างรอบนี้ 27%ดูเหมือนว่าจะมีทั้งรอบเล็กรอบใหญ่ 20%บ้าง30%บ้าง 50%บ้าง หรือว่าหลักหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้น ตรงนี้ผมก็มองภาพว่าไม่มีอะไรเลยครับ มันก็แค่เก็บในจังหวะที่ทำให้ตัวคุณได้เปรียบในระยะยาวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเอาแนวคิดตรงนี้ไปปรับใช้กันดูก็แล้วกันนะครับผม
มาสรุปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับ จากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นนะว่า indicator ที่ผมแชร์และแบ่งปันเรียกได้ว่าคุณสามารถเอาไปปรับใช้กันได้เลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในการสะสมทองคำนะครับ ถ้าใครที่เป็นสายโฮนะก็จะช่วยให้คุณสามารถเก็บสะสมทองคำได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ไว้วางใจกันในระยะยาวได้อย่างแน่นอนก็ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ไปปรับใช้กันดูกันละกันนะครับ แล้วสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปนี้นะครับหรือรู้สึกว่าคลิปนี้มันดีหรือมีประโยชน์ก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมอีกสักครั้งผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและถ้าใครนะที่คุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนครับที่อยากจะหาเงินจากการลงทุนในทองคำหรือว่าคุณอยากจะซื้อสะสมทองคำเพื่อสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวของคุณครับและคุณรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้มันดีหรือมีประโยชน์สำหรับคุณครับคุณสามารถมาเรียนรู้ไปด้วยกันเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับในคลาสที่มีชื่อว่า Gold Investing นะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าคุณอยากทราบรายละเอียดตรงนี้และสนใจอยากเรียนรู้ก็พิมพ์เข้ามาที่ช่องทาง LINE แอปที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า GLD นะครับและเดี๋ยวแอดมินครับจะ support คุณนะครับในส่วนนี้กันต่อไปนะครับและอย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ ลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อ คนที่คุณรักกันนะครับ สุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วละครับ ลุยแม่งให้เต็มที่เลย ผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบ มีโอกาสไว้พบกันในคลิปคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม